และสำหรับการเทรนอัปเดต filler lip ล่าสุดนะคะ การฉีดปาก 2021 ที่หมอมาอัปเดตในวันนี้นะคะ ก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ได้ความมาว่าสำหรับปี 2021 นะคะ ถ้าเราอยากจะเป็นผู้หญิงที่สวยสุขภาพดีนะคะ แล้วก็ดูเด็กอ่อนเยาว์ตลอดเวลานะคะ การฉีดริมฝีปากเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะพลาดเลยนะคะ เพราะว่าจะทำให้ปากของคุณเนี่ยรับกับส่วนอื่นๆเนี่ยที่คุณดูแลอยู่แล้วนะคะ และนอกจากนี้ค่ะ ปากยังเป็น key สำคัญค่ะที่ทำให้คุณเนี่ยดูสวยเด็กสุขภาพดีได้อีกด้วยนะคะ และนอกจากนี้ค่ะสำหรับเทรนด์ปี 2021 ล่าสุดนะคะ ขอฝากไว้ว่าการที่เรามีปากไม่บางหรือไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ และทรงปากที่เป็นธรรมชาติ จะทำให้เหมาะกับคุณมากที่สุดค่ะ ถ้าใครมีข้อสงสัยนะคะ อยากปรึกษาเพิ่มเติม หรือว่าคิดว่าเอ๊ะเราควรจะปรับริมฝีปากเพิ่มอย่างไรดี ให้ดูเด็กขึ้น แล้วก็ดูสวยมากขึ้นนะคะ สามารถเข้ามาปรึกษากันได้เลยค่ะ ที่ Line @drjoybeautyclinic ค่ะ หรือที่อาคาร Q House ลุมพินีได้เลยค่ะ วันนี้เดี๋ยวหมอลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันที่คลินิกค่ะ